แยมยูเจออะไรกันลูก แยมโล แยมโล สงสัยจังเลยมีอะไรกันยูโร ไปดูกันดีกว่า ว่าเขาดูอะไรกัน พอดีตอนนี้น้ำกำลังขึ้นค่ะท้ายสวน น้องหมาเลี้ยงไว้2ตัวที่บ้านไว้เฝ้าบ้านนะคะ ตัวหนึ่งชื่อ ยูโรได้มาตอน เขาเอามาใส่กล่องมาทิ้งถังขยะหน้าบ้านนะคะดีเขาใส่กล่องเขาไม่ลงถังขยะเอาวางข้างนอกตั้งใจให้เราเลี้ยงนั่นแหละค่ะก็เลย เอาเก็บมาเลี้ยงอ่ะยูโรไปแล้วไอแยมโลไปแล้วแยมโลแยมโลนี่ก็ตัวหลังค่ะไปติดอยู่ที่เกาะกลางถนนเก็บมาเลี้ยงเช่นกันก็เลยชื่อว่าน้องแยมโลตัวนู้นนะคะสีขาวๆด่างๆเดินเข้าบ้านแล้วตัวนี้ชื่อยูโรยูโรดูอะไรกันลูกนี่ก็สงสัยว่าหนูเขาดูอะไรกันคะ ดูอะไรกันไหน ไหนดูอะไรกันลูก ดีนะเข้ามาอยู่หลังสวนถ้าอยู่หน้าบ้านก็หมาผ่านบ้านไม่ได้เลยโอ้โห นี่ขาเหรอลูกเนี่ยขาเหรอ ไปเข้าบ้านไปลูกไป ไปกินข้าวนะ เข้าบ้านแล้ว <laughs> ดูขา ยังห่วงอยู่สงสัยว่าเขาดูอะไร น้ำก็กำลังไหลขึ้นนุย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 ตอนนี้น้ำยังขึ้นไม่เยอะนะคะถ้าขึ้นเยอะนี่ก็ไหลท่วมไปเลยเนี่ยรอยขาน้องเดินเหยียบย่ำเนี่ยพอย่ำปุ๊บเข้าไปหน้าบ้านนะคะโอ้ย เป็นรอยที่แบบประทับตาหน้าบ้านได้แบบ <laughs> นึกภาพขี้โคลนกับหน้าบ้านที่เป็นกระเบื้องนะคะถูเสร็จใหม่ๆแล้วไปเหยียบย่ำน่ะประมาณนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ป้าจะเดินเข้าไป ดูกล้วยก่อนนะคะว่าตรงไหน จะตัดได้บ้าง ในสวนของเราประมาณนี้ค่ะคือจริงๆเข้าสวนตอนนี้ก็เข้าคนเดียวนะคะทำงานประจำด้วยก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่า ตัวเองก็เก่งมากแล้ว <laughs> ทำไปเรื่อยๆค่ะเฉพาะเวลาเช้ากับเวลาเย็นนะคะจริงๆกลางวันเราก็ไม่ต้องทำหรอกค่ะมันร้อนเราไปทำงานประจำเอาแล้วก็พอตกเย็นมาเราพอเข้าสวนนะคะพอบางครั้งมีสิ่งเครียดๆอะไรมากระทบจิตใจหรือสมองของเราทำงานเหนื่อยๆเราก็เข้าสวนมาตัดใบกล้วยที่แห้งๆบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็คือความสบายใจของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะเราไม่ต้องไปปลดปล่อยกับอะไรเราไม่ต้องไปเก็บไปคิดเยอะเราทำของเรา ทำตัวเองเราให้สบายใจแล้วก็พอเข้ามาแล้วหาที่รีแลกซ์ของเราให้ได้แล้วเราจะมีความสุขกับตัวเราเองได้ค่ะ อย่างเช่นป้าปลูก ผักในแต่ละต้นปลูกต้นไม้ในแต่ละต้นป้าจะเข้ามาดูเขาว่าไม่ให้สมองเราว่างแล้วก็ครุ่นคิดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะอย่างป้าปลูกเนี่ยป้าก็หาวิธีหาเทคนิคเพราะว่าสวนเราน้ำท่วมใช่ไหมคะวิธีหรือเทคนิคทำยังไงมีล้อรถเก่าๆป้าก็เอามาปลูกไว้ก่อนก่อนที่น้ำจะท่วมป้าก็เอา นี่ค่ะ ต้นไผ่ป้า ต้นไผ่นะคะ เวลาชำนะ ป้าก็ลืมขอจะแนะนำอีกนิดนึงว่า ต้นไผ่ถ้าจะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ ตัดตอ ตัดโคนเลยค่ะ ไปชำก่อน พองอกแล้วเราก็นำมาปลูกนะคะ ปลูกแบบนี้นี่2 เดือนนะคะ ประมาณ2 เดือนโดยประมาณเนาะ ป้าก็ไม่ได้ปลูกแต่ไผ่อย่างเดียวค่ะ ป้าเอาหม่อนตุรกีมาปลูกด้วยนะคะ ทำใส่ถุงแล้วป้าก็ตัดตูดถุงแล้วป้าก็มาวางไว้ เขาก็เกิดได้ค่ะ หม่อนก็ประมาณ2 เดือนโดยประมาณเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เติบโตเช่นนี้ ป้าเคยเอายอดไปชำ คิดว่ายอดไผ่เขาชำได้ จริงๆเขาชำได้นะคะ แต่เขาไม่แข็งแรง เขาไม่แข็งแรง แล้วก็เขาจะตายได้ง่ายนะคะ สำหรับ การขยายพันธุ์ไผ่ควรเอาโคนเขา นี่ค่ะ ป้าก็ขยายพันธุ์เองอะไรเอง ป้าก็ซื้อออนไลน์มา2ต้นนะคะ ชื่อว่าไผ่ตรงลืมแล้ง ต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วต้นในนู้นอีกต้นหนึ่งต้นนู้นไม่ค่อยโตเท่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะโตเจริญงอกงามได้ดีกว่า นี่ เกือบ4 ปีแล้วนะคะ สำหรับกอนี้ค่ะ ปลูกเองค่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์เองค่ะ ประสบผลสำเร็จเองค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะ แนะนำเพื่อนๆในเรื่องของ การขยายพันธุ์ไผ่ แล้วก็วิธีการเวลาน้ำท่วมเราหาเทคนิคปลูกเลย เราชอบปลูก เราทำยังไงถึงจะรอด ตอนนี้ผ่านการน้ำท่วมมาได้แล้ว แล้วก็รอดแล้วด้วยค่ะ สำหรับต้นไผ่ ก็จะเหมือนต้นนี้นะคะ เราค่อยๆศึกษาเอาค่ะว่าถ้าเราอยู่ในบริเวณน้ำท่วมประจำหลีกเลี่ยงไม่ได้ หาเทคนิคค่ะ หาวิธีการปลูกไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอรัฐบาลช่วยหรือว่ารอใครมาเห็นใจ เราดูแลตัวเองให้ดีก่อน แล้วอนาคตจะดูแลเราเองค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการคอยให้กำลังใจป้า แล้วก็สนับสนุนป้ามาโดยตลอด ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสบายใจค่ะ สวัสดีค่ะ